You can do it คุณทำได้กับผู้ชายสายถัก คุณทำได้กับผู้ชายสายถัก และเคล็ดไม่ลับให้คุณสร้างสรรค์อย่างง่ายๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนที่เราได้ทำตัวกระเป๋ากันไปแล้วนะครับอันนั้นก็คือทิ้งระยะช่วงเวลาให้พวกเราได้ทำให้เสร็จก่อนนะครับหลังจากนี้ episode 2เนี่ยครูจะสอนวิธีการทำขอบกระเป๋าก็คือการเก็บตรงช่วงที่เราเว้านะครับแล้วก็ทำเก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับขอบก็จะมี2วิธีการคือการทำคอทอย้อนหลักนี้แหละครับมีย้อนกับเดินหน้ามันจะเป็นอย่างไรเราต้องไปติดตามในช่วงที่เราจะเรียนกันนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับนี่ก็คือการเก็บขอบนะครับแล้วเมื่อมันเสร็จปุ๊บมันออกมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะนักเรียนนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนะครับและที่สำคัญนะมือซ้ายและมือขวาทำได้เช่นเดียวกันนะอันนั้นคือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2นะฮะเราจะมีการสอนทำหูกระเป๋าเพราะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบสายหนังนะครับตัวอย่างที่ครูทำเนี่ยคือสายหนังนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการทำหูกระเป๋านะครับเป็นหูกลมๆนะครับก็จะมีเทคนิคในการทำให้มันเหมือนกับลายสานนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ใบเล็กนี่เราคงไม่ติดหรอกแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นกันนะครับว่าทำอย่างไรจะให้ลาย นะครับออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปติดตามในช่วงที่ครูจะนำมาถ่ายทอดให้พวกเราในช่วงหน้าครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงการทำบล็อกกระเป๋านะครับที่นะครับเราจะเห็นรอยหยักลงมานะฮะเราจะทำให้มันเต็มนะครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับอันนี้จะเร็วกว่านะครับในช่วงของชิ้นตัวกระเป๋านะครับก็คือเก็บห่วงเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เก็บ ให้ครบทั้งหมดรวมในเข็มก็คือ7ห่วงนะครับ อันนี้จะไม่ช้านะเพราะว่า เชื่อว่าทุกคนจะทำได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการทำเหมือนกับช่วงบล็อกนะครับมันจะมีลดตรงมุมเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับอันนี้2 4 6 7นะครับแล้วก็ไปแทงนะครับในชิ้นถัดไปนะฮะในช่องชิ้นถัดไปแล้วก็ดึงผ่านนะครับ ดึงผ่านปกติเลยนะครับยกเว้นนะครับตรงริม นะครับเราจะเห็นอยู่ว่าเหลือในเข็ม1นะครับ1 2 3นะครับเกี่ยวแล้วดึงผ่านเลย นะครับพอเราจะเริ่มดูดีๆนะครับเราต้องเริ่ม หลักนี้นะครับเราต้องไม่เริ่มเก็บตรงขอบตรงนี้นะครับเก็บหลัก นะครับที่ยังไม่มีการรวบนะครับขึ้นมานะครับมันก็จะเหลือทั้งหมดนะครับรวมในเข็มด้วยนะครับ3 4 5 6นะครับพอครบแล้วนะครับแทงไปนะครับในโซ่ของสีครีมเกี่ยวดึงผ่านห่วงที่1นะครับ ดึงผ่านทีละ2ห่วงที่เหลือนะครับจนเหลือ นะครับ2ห่วงสุดท้ายรวมกับในเข็มเป็น3นะครับเกี่ยวแล้วดึงผ่าน นะครับเห็นไหมฮะว่าเขาจะ หลบเข้ามานะครับแล้วก็จะเริ่มนะครับในหลักถัดไปนะครับ ดูดีๆนะตอนที่เรารวบนะครับถ้าเรารวบผิดนะฮะ ห่วงมันจะไม่เสมอกันนะครับแทงไปแล้วก็ดึงผ่านก่อนนะครับนะฮะครูจะช้าในช่วงมุมเท่านั้นนะครับว่าตรงช่วงลายเนี่ยจะเหมือนกันนะครับเห็นไหมจะเหลือ3ห่วงเกี่ยวดึงผ่านเลย นะครับแล้วก็จะมาช้อนนะครับห่วงถัดไป นะครับเกี่ยวขึ้นมา ปึ๊บนะครับ แล้วก็แทงสีครีมดึงผ่านเข้ามานะครับ1ห่วงที่เหลือก็จะเป็น2แล้วเหลือ3ห่วงจำไว้เลยนะครับเวลาเราจะรวบนะครับเราจะรวบลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ช้อนขึ้นมาใหม่ นะครับ ลายริมด้วยนะครับห่วงริมด้วยนะครับแล้วก็ดึงนะครับยังไม่รวบทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้เหลือ3พอดีนะครับเราก็ดึงผ่านเลยนะครับเห็นไหมว่ายังไม่จบนะครับเราจะต้องแทง หลักของแถวสุดท้ายนะครับขึ้นมานะครับจะเป็น2นะครับแล้วก็ แทงเข้าไปนะครับอันนี้คือหลักสุดท้ายของสีครีมนะครับแทงแล้วดึง ผ่านเลย นะครับไปเริ่มบล็อกใหม่นะครับก็คือแทงนะครับโซ่ของสีครีมถัดไปดึงขึ้นมานะดึงผ่านเลยนะครับอันนี้คือจบ1บล็อกนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบล็อกที่2จะทำเหมือนบล็อกที่1นะฮะครูจะทวนตรงนี้เลยนะครับมีเวลาให้นะครับก็คือ1เก็บห่วงขึ้นมานะครับเหมือนเดิมนะครับเก็บห่วง ปึ๊บนะครับให้ครบ7นะครับอันนี้จะเร็วนิดนึงนะฮะจะช้าในช่วงริมๆนะครับในการที่เราจะรวบเท่านั้นเองนะครับ2 4 6 7แทงเข้าไปนะครับในโซ่ของสีครีมถัดไปดึงผ่าน1ก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะผ่านทีละ2 2 2นะครับแล้วก็จะเหลือแค่3ห่วงสุดท้ายนะครับดึงผ่านเลย นะครับดึงผ่านเลยพอจะเริ่มเก็บนะครับ ถัดไปนะครับเพราะเรามีการรวบเราจะไปแทงหลักเดิมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีการเอียงเข้า นะครับเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็ไป ช่องถัดไปของสีครีมแล้วก็ดึงผ่านของที่1ที่เหลือก็จะเป็น2 2 2นะครับและที่เหลือ3ก็คือดึงปึ๊บนะฮะรวบเลย นะครับ3นะครับจะทำให้จบนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงสั้นๆนะคะให้พวกเราได้นะครับทำกันเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทำตัวกระเป๋าเสร็จแล้ว นะครับก็จะเป็นการลดนะครับเดี๋ยวจะมีช่วงจังหวะของขอบอีกทีนึงนะครับมีการขอบจะเก็บ2แบบให้ดูนะครับในบางกรณีที่ใครไม่อยากจะทำเหมือนของครูนะครับ เร่งเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับเก็บขึ้นมานะครับจะเร็วนะครับในช่วงตรงนี้นะครับดึงขึ้นมาปึ๊บนะครับแล้วก็ห่วงสุดท้ายนะฮะแทงแถวสุดท้ายพอดีปึ๊บแล้วก็มารอหอที่จะขึ้นจังหวะใหม่แบบนี้นะครับ นะครับตอนนี้พอเราถึงช่วงสุดท้ายนะครับอันนี้บล็อกสุดท้ายเราก็นะครับไปเชื่อมต่อกับนะครับ บล็อกแรกเลยนะครับแทงขึ้นมาแล้วเกี่ยวผ่านขึ้นมาเลยนะครับอันนี้คือจบนะครับเราจะเริ่มต้นทำขอบเลยอันนี้คือจะเป็นขอบแบบที่1ที่ครูจะบอกให้นะครับก็คือการทำคอทอย้อนหลักนะครับคอทอย้อนหลักคือ1ขึ้นต้นโซ่1แล้วก็ย้อนเข้าไปหามือที่เราจับเข็มอันนี้ครูจับมือซ้ายนะครับใครจับมือขวาก็คือย้อนกลับไปทางมือขวานะครับวิธีการง่ายๆก็คือแทงเข็มเข้าไปยัง โซ่นะครับ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเหมือนกับคอทอเลยนะครับแล้วก็ดึงไหมผ่าน นะครับย้อนเข้าไปหามือที่เราจับเข็มนะครับดูนะครับย้อนเข้ามานะครับในหลักโซ่นะครับแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมานะครับแล้วก็เกี่ยวไหมอีกทีหนึ่งผ่านนะครับ แทงเข้าไปในโซ่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคอทอย้อนหลักนะครับ แทงไป นะครับถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าดูไม่ทันให้ดูตอนช่วงต้นๆเมื่อกี้สักครู่นะครับอันนี้ครูจะเร็วเลยนะครับเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการเชื่อมต่อให้นะครับระหว่างที่ตอนที่เราจบแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกแบบหนึ่งนะครับครูจะให้ดูในช่วงถัดไปนะมันจะการเพิ่มขอบเพื่อให้กว้างขึ้นนะครับสำหรับที่เราจะทำกระเป๋าใบใหญ่หรือใครชอบแค่นี้นะครับเพื่อที่จะเก็บความละเอียดนะฮะตรงคอทอย้อนหลักก็ได้นะฮะแล้วแต่เราชอบนะครับแต่ครูจะให้ดูทั้งสองแบบนะครับจะแทงยากนิดนึงนะสำหรับคนที่ถักโซ่แน่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวมๆนิดนึงนะฮะสำหรับแถวสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเวลาเราย้อนหลักนี่มีโอกาส หลุดหัวเข็มได้ง่ายนะครับไม่เหมือนเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็พยายามฝึกให้สม่ำเสมอกันนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่า มันจะเก็บขอบให้ เป็นริ้วๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคอทอย้อนหลักนะฮะควักธรรมดาแต่ย้อนหลักนะครับย้อนไปทางมือที่จับเข็ม นะครับให้จำไว้ว่าเวลาเราย้อนหลักคือมือจับเข็ม นะครับมาทางมือที่จับนะฮะใครถนัดขวาจับเข็มเราก็จะย้อนไปทางขวานะครับอันนี้จะเร็ว นะฮะ เก็บได้ทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำขอบกระเป๋าอย่างเดียวนะครับขอบชายเสื้อก็ได้นะอันนี้เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับที่นำเสนอให้พวกเรานะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำได้นะครับอ่ะใกล้แล้ว นะครับปึ๊บ ใช้ไหมเส้นที่ยังไม่แตกนะสำหรับคนมือใหม่นะครับครูจะย้ำนิดนึง นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับทั่วไปเราใช้ได้นะครับเข็มทองนะครับอันนี้ไหมเส้นใหญ่เราก็จะใช้ประมาณ 7/0 นะครับลองฝึกหลายๆไหมหลายๆชนิดนะครับเราจะได้คล่องๆนะก่อนที่เราจะทำตัวจริงนะฮะของกระเป๋า นะครับแล้วถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าใครใช้ไหมพรมนะฮะทำแบบนี้สามารถทำเป็นเสื้อได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นกระเป๋านะบอกแล้วว่า1แบบ1ลาย1ชนิดที่ครูสอนสามารถที่จะดัดแปลงเป็นชิ้นงานได้หลายๆชิ้นงานนะครับ อาจจะถึงจุดจบแล้วนะครับเวลาจบมีคนสงสัยว่าทำไงจะให้มันเนียน นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เห็นไหม นะครับ ปึ๊บนะครับอันนี้คือหลักสุดท้ายนะครับสังเกตดีๆนะครับนี่คือหลักที่เราเริ่มต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เขานูนเสมอกันนะครับแทงเข้าไป หลักที่เราเริ่มด้วยนะครับแล้วดึงออกมาเลยนะครับแล้วเอาปลายด้ายตรงนี้สอดเข้าไปในเนื้อนะครับในเนื้องานตรงนี้นะครับเขาจะเรียบเลยนะครับอันนี้คือจบแล้ว นะครับเห็นไหมครับนะครับอย่าลืมหลักสุดท้ายนะครับทำซ้ำเข้าไปตรงจุดเริ่มต้นนะครับเพื่อที่เมื่อเราตัดได้นะครับ เอาเข็มนะครับไหมพรมสอดเข้าไปข้างในปุ๊บนะครับเขาจะ พอดีกันนะครับเขาจะไม่หายไปนะฮะไม่มีรอยบุ๋มนะครับอันนี้คือ ขอบแบบที่1ครับ เอาละครับอันนี้จะเป็นวิธีการทำขอบแบบที่2นะครับลักษณะที่ทำต่างจากเมื่อสักครู่นะครับเราถอยหลังอันนี้เราจะเดินหน้าแต่จะออกมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนักเรียนดูนะแทงเข็มขึ้นไปนะครับขึ้นมาเหมือนกับคอทอเลยบิดเข็มนะครับวนเข้าหามือที่เราจับเข็มนะครับแล้วก็เกี่ยวขึ้นมานะครับ แทงหลักถัดไปเกี่ยวขึ้นมานะครับหมุนเข็มดูนะครับหมุนเข็มไปทางมือที่เราจับนะครับหมุนไปข้างหน้านะครับแล้ว ดึงขึ้นนะครับดึงผ่านมานะครับเกี่ยวไหมขึ้นมานะครับเห็นไหมนะครับแล้วหมุนนะครับหมุนเข้าไปมือหามือที่เราจับเข็มนะครับมันจะบิด นะครับแล้วค่อยๆดึงผ่านเข้าไปนะครับ จะเหมือนกับการทำคอทอย้อนหลักเลยทีเดียวนะครับเพราะออกมาแล้วเนี่ยคนจะดูไม่ออกเลยนะครับ ปึ๊บการสอดเก็บปลายด้ายก็ เหมือนกันนะครับ มาเอาตามถนัดเลยนะครับอันนี้นะครับครูนำมาให้ดูวิธีการ2แบบนะครับเพื่อให้เรานะครับใครคล่องแบบไหน ใช้แบบนั้นนะครับเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอบเนี่ยมันมีเทคนิคหลายอย่างสามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับเกี่ยวขึ้นบิดนะครับ เกี่ยวขึ้นมาบิดไปนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าครูทำเร็วนะครับเพราะว่าใครไม่ทันก็ดูตอนช่วงต้นๆเมื่อสักครู่นะครับจะเห็นวิธีการอย่างชัดเจนทีเดียวนะครับขึ้นมาบิดนะฮะ2ขั้นตอนเองนะครับบิดแล้วก็ เริ่มหลักใหม่นะครับ เริ่มหลักใหม่นะ เอาใหม่เลยนะครับแทงขึ้นนะครับบิดนะครับแล้วก็ค่อยๆ ดึงผ่านนะครับแทงขึ้นนะครับบิด ปึ๊บ นะก็คือความถนัดแล้วแต่เราจะช้าหรือเร็วอยู่ที่เรานะครับอันนี้ครูอาจจะทำไม่จบแถวนะฮะเพื่อให้พวกเราดูว่า จริงๆแล้วมันมีวิธีการถึง2วิธีการนะครับแล้วลายที่ออกมาจะเหมือนกันการเก็บปลายด้ายเหมือนกับชิ้นแรกนะครับหรือว่าลายแรกนะครับอันนี้นะครับ เอาละครับนักเรียนเราจะมาทำเรื่องสายกันแล้วนะครับทำสายนี่คือถ้าในกรณีที่บางคนไม่ชอบสายหนังนะครับเราก็ทำสายกลมๆนะครับขึ้นต้นโซ่ทั้งหมดนะครับ8นะครับไม่รวม ห่วงนี้นะเพราะฉะนั้นดึงแน่นเลยนะครับเริ่มนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8นะครับแล้วเวลาเราจะเริ่มนะครับเราก็ไม่เริ่มริมเหมือนกันเรามาเริ่มนะครับห่วงที่หลวมๆตรงนี้นะครับก็คือห่วงหลักที่1นะครับดึง ลอดห่วงมาเลยนะครับ1นะครับ ดูหลักโซ่นะครับดึงลอดห่วงมาเลยนะครับดึงวนไปเลยนะครับ ดึงรวมๆนะครับเพราะฉะนั้นใช้เข็มใหญ่ๆนิดนึงนะครับซ้อมมือก่อนนะการทำสายกระเป๋านะครับอันนี้ก็คือการทำเลื่อนห่วงนะครับหรือว่ารอหอนะครับก็คือแทงแล้วเกี่ยวผ่านเลยนะครับไม่มีการนะครับถักแบบคอทอนะครับพอมาถึงหลักสุดท้ายทุกคนสังเกต ดีๆนะครับ เดี๋ยวครูจะเอาปลายเข็มชี้นะครับไม่ใช่เส้นนี้นะครับที่เส้นนอนๆอยู่นะคือเส้นที่อยู่ด้านล่างนะครับนี่เส้นที่อยู่ด้านล่างที่เราจะเกี่ยวกันนะครับก็คือเอาเข็มช้อนห่วงที่อยู่ด้านล่าง นะครับแล้ว ดึงผ่านเหมือนเดิมนะครับห่วงด้านล่างนะครับเห็นไหม นะครับห่วงด้านล่างนะครับแถวแรกมันจะค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับสำคัญที่สุดก็คือการที่แถวแรกที่ครูบอกว่าอย่าทำแน่นนะครับใช้มือประคองนะครับห่วงที่อยู่ด้านล่างนะครับดึงผ่าน นะครับ ห่วงที่อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูเป็นช่วงๆนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวพอแถวที่3เนี่ยเราจะแทงง่ายแล้วนะครับมันจะไปแน่นอยู่ช่วงล่างช่วงเดียวนะครับปึ๊บ เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านนะครับทีนี้จะเริ่มคล่องแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นแถวใหม่เห็นไหมฮะห่วงที่อยู่ด้านล่างนะครับ ดูดีๆนะครับ แทงให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับดูนะครับห่วงที่อยู่ด้านล่างก็คือห่วงนี้นะฮะเมื่อกี้แทงผิดไปนิดนึงนะครับแทงนะครับห่วงด้านล่างนะครับ แบบนี้นี่คือห่วง นี่คือห่วงบนนะครับนี่คือห่วงล่างนะครับดูดีๆ นะครับ ปึ๊บ นะฮะแล้วก็ค่อยๆดึงตรงนี้ออก นะครับปึ๊บ มันจะนิดนึงนะฮะเดี๋ยวครูจะให้ดูชิ้นงานที่มันสำเร็จแถวนี้เราจะเห็นชัดแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า พอมันจะมีจังหวะที่เราเห็นนะฮะ ปึ๊บแทง คล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับมันจะไปตึงแถวแรกแถวเดียวนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเราจะเร็วได้แล้วสังเกตนะครับว่าห่วงเราของที่ครูถักเนี่ยจะไม่แน่นมากนะครับมันจะกำลังพอดีนะครับ เห็นไหมฮะเราจะแทงง่ายนะครับ พยายามฝึกใหม่ๆพยายามอย่าใช้ด้ายที่มันแตกนะครับแล้วคราวนี้เราก็เริ่มดึงได้แล้วนะครับดึงออกมาให้ออกอย่างนี้นะครับ พอเราเริ่มจับถนัดมือทีนี้จะเร็วขึ้นนะครับปึ๊บ สังเกตนะครับเส้นล่างนะครับไม่ใช่ข้างบนนะครับนี่คือปลายล่างนะครับห่วงล่างห่วงบนคือห่วงนี้นะครับเราเน้นแต่ห่วงล่างอย่างเดียว นะครับปึ๊บ นะครับ อันนี้จะเป็นโซ่8นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เส้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เติมเข้าไปนะฮะไม่บังคับนะครับว่าจะต้องเป็น8อย่างเดียวนะครับจะเป็น10หรือ12 13แล้วแต่นะครับอันนี้เขาจะได้ไซส์นะครับตามขนาดน้ำหนักมือของแต่ละคนนะครับลองดูนะครับว่าเราชอบ ความใหญ่ของ สายกระเป๋าขนาดไหนความยาวก็เช่นเดียวกันนะครับไม่บังคับนะครับอันนี้จะบอกวิธีการนะครับให้พวกเราได้ดูกันนะครับ นะเดี๋ยวจะให้เวลาทุกคนได้เริ่มทำกันนะครับอันนี้เดี๋ยวครูจะโชว์ให้ดูนิดนึงแทงอีกหลังนึง นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเป็นเหมือนลายสาน นะครับลักษณะแบบนี้ นะฮะจะเป็นลายสาน นะครับอันนี้คือสายกระเป๋านะฮะถักความยาวนี่ตามต้องการเลยนะครับใครลองคล้องไหล่ตัวเองดูก่อน นะครับแล้วก็ความกว้างหรือความใหญ่ของสายนะอย่างที่ครูบอกนะครับว่า เราเริ่มต้นที่8ห่วงโซ่8นะครับถ้าเกิดเราอยากได้ใหญ่กว่านี้เราก็เพิ่มขนาดไปนะครับเพื่อให้ได้ ขนาดที่เราต้องการนะครับบางคนอาจจะชอบสายเล็กๆบางคนอาจจะชอบสายใหญ่นะครับและที่สำคัญคือถัก2เส้นนะครับให้เท่ากันนะครับเพื่อที่จะไปทำกระเป๋าเป็นหูกระเป๋า2ข้าง นะครับอันนี้เดี๋ยวครูให้เวลานะครับเพราะว่าสายจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อยๆ นะฮะสกิดไปเรื่อยๆนะครับอย่าดึงเส้นผิดนะครับอันนี้นะครับพอเรายาวขึ้นมาเราจะเห็นว่าลายเขาจะเหมือนกับการ สานขัดกันนะครับลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือนะครับสังเกตนะครับ2เส้นจะไม่เท่ากันนะครับคือจำนวนโซ่นะครับ เราขึ้นไม่เท่ากันนะฮะเราก็จะได้ไซส์ที่ต่างกันนะครับอันนี้จะเปรียบเทียบให้นะครับเพราะฉะนั้นครูอาจจะไม่ได้ทำสำเร็จให้พวกเราดูกันนะครับแต่จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าความยาวนี่คือ เราต้องการเท่าไหร่ทำเท่านั้น2สายนะครับแล้วนำมาสอยติดนะครับสำคัญที่สุดนะครับถ้ากระเป๋ามีสีเข้มกับสีอ่อนให้ใช้สีเข้มทำนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ เอาละครับที่ครูบอกว่าตอนที่เราเก็บขอบเสร็จแล้วนะครับ ตอนสุดท้ายที่เราจะซ่อนปลายได้นะครับที่ครูบอกว่าพอเราถึงหลักสุดท้ายนะครับหลักแรกเนี่ยเราก็ทำซ้ำเป็นบนหลักแรกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเวลาเราเก็บปลายได้เห็นไหมครับว่าเราใช้วิธีการสอดตามแนว นะครับตามแนวที่เราถักไว้นะครับ มันจะทำให้รอยต่อเขาเนียนนะครับค่อยๆดึงนิดนึงนะครับ ได้จะเส้นใหญ่ เห็นไหมครับว่าปุ่มเขาจะมาชนกันพอดี นะครับมันจะไม่มีรอยตะเข็บนะครับแบบนี้อันนี้คือวิธีการนะครับตอนที่เราจบในช่วงของการเก็บขอบกระเป๋านะครับเราเก็บเลยนะฮะอันนี้สามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับมันจะเนียนมากนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับว่าปุ่มเขาจะพอดีกันนะครับจะไม่มีการเหลื่อมล้ำหรือว่าเว้าหายไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราประกอบ สายกระเป๋าเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะทุกคนอย่างงงนะครับอย่างที่ครูบอกว่าถ้าหลักๆเนี่ยคนใช้สายสีเข้มนะครับการเย็บก็คือการตึงลงไปนะครับตรงนี้นะครับใช้วิธีการจับนะครับกดตรงนี้แล้วเย็บตรึงเลยนะครับถ้าใครอยากให้นะครับ ตกแต่งเพิ่มอาจจะกระดุมแต่ครูจะไม่ใช้กระดุมนะครับครูจะใช้ไหมสีครีมนี่แหละนะครับไหมของเขานี่แหละนะครับในการที่เราจะนะครับสอยติดลงไปนะครับปกติคือเราจะต้องปล่อยปลายได้ยาวๆนะครับทั้งสองฝั่งคือปลายเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูย้ำเสมอว่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับถ้าเราทำจริงๆปลายด้ายตรงนี้จะต้องให้ยาวสำหรับที่เราจะนำมาสอยนะครับหูติดกับตัวกระเป๋าทั้งสองข้างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นครูจะเริ่มเอาไหมตัวใหม่นะครับไม่ต้อง กังวลนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวครูจะเก็บปลายด้ายตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ใช้เนื่องจากว่าเราเหลือน้อยนะครับเรายัดเข้าไปข้างในเลย นะครับปึ๊บ นะครับ เวลาเราจะสอยนะครับอันนี้ขมวดปมนะครับ กรณีขมวดปมคือกรณีที่เราใช้ไหมข้างนอกนะครับไม่ใช่ไหมที่มาจากตัวชิ้นงานนะครับ อันนี้คือวิธีการขมวดปมนะครับปึ๊บนะครับปมจะค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ นะครับจับบีบให้แบนเลยนะครับ เวลาเราจะสอยนะครับบีบให้มันแบนนะครับ ดันปมเข้าไปข้างในนะครับเวลาเราจะเก็บงานพวกนี้นะครับ ตะเข็บหรือว่าปมทั้งหลายนะครับให้เข้าไปอยู่ในแกนข้างในนี้นะครับมันจะได้ไม่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วแบ่งตำแหน่งกระเป๋าใหญ่ให้เรา ลึกไว้เสมอนะครับประมาณจากริมเนี่ยเข้ามาหาตรงหูกระเป๋าประมาณ3นิ้วครึ่งนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับ3นิ้วครึ่งทั้งสองฝั่งนะครับนี่ในกรณีกระเป๋าใหญ่นะครับส่วนกระเป๋าเล็กเราก็ลดหลั่นลงดูความเหมาะสมนะครับเพราะว่าถ้าห่างไปลักษณะแบบนี้นะครับมันจะไม่สวยจะทำให้ตรงกลางเนี่ยห่อเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำกระเป๋าใหญ่เราเข้ามาประมาณ3นิ้วครึ่งนะครับวัดลงมาในช่วงตรงนี้นะครับตรงนี้3นิ้วครึ่งนะครับอันนี้ครูจะสอยให้ดูเป็นตัวอย่างข้างเดียวนะครับแล้วลงมาจากขอบกระเป๋าประมาณ1นิ้วนะครับนี่คือขอบกระเป๋าลงมาหาตรงนี้ประมาณ1นิ้วไม่เกิน1นิ้วครึ่งนะครับในกรณีที่กระเป๋านั้นใหญ่มากๆนะครับเพราะถ้าลงเยอะนะครับตรงนี้เขาจะห่อเวลาเรายกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกิน1นิ้วครึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างในการที่เราจะสอยนะครับอย่างที่บอกปมเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ เกี่ยวขึ้นมานะครับ แทงทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะครับดูนะครับเพราะว่าเราบีบให้เขาแบนนะครับแทงขึ้นมาแล้วก็มานะครับช่วงจังหวะของข้างหน้าลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ปึ๊บ นะอันนี้คือเย็บพันเลยนะครับ ให้อยู่แนวเดียวกันนะครับแทงจากข้างหลังนะครับของหูกระเป๋านะครับ กดปมลงไปข้างในนะแล้วก็ออกมาโค้งข้างหน้านะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือจากนะครับตัวกระเป๋าหูนะครับบีบลงไปแล้วก็ดึง นะครับ นี่นะครับถ้ากว้างกว่านี้นะครับก็ จะเย็บให้หนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำนะครับเป็นทริคง่ายๆเลยสังเกตว่าเมื่อเราวัดมาแล้วเราเจอสีอะไรในช่วงที่เราจะเย็บหูกระเป๋าถ้าเราเจอสีครีมเราทำสีครีมการประกอบจะสวยงามนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะทุกคนจะได้นะครับเข้าใจกันนะครับ นี้นะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับวิธีการล็อกนะครับก็คือแทงเข้าไปหลักสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับพันหัวเข็ม นะครับ1หรือ2ครั้งนะครับอันนี้ครูพันครั้งเดียวนะครับเป็นการล็อกเพื่อไม่ให้ด้ายเขาลื่นออกมานะครับนี่คือการล็อก ล็อกเสร็จแล้วก็สอดเก็บเลย นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมว่าเราจะไม่มีปมทั้งสองฝั่งนะครับเวลาซ่อนก่อนจะตัดได้เราก็สอดเข้าไปในตัวของหูกระเป๋า นะครับอันนี้คือในกรณีที่เราใช้หูถักนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่หูถักเป็นหูหนังก็คือสอยติดได้เลยนะครับอันนี้ครูทำตัวอย่างนะครับให้ดู นะครับให้สังเกตนะครับว่าวัดเข้ามาแล้วเจอสีอะไรนะฮะเจอสีครีมเราใช้สีครีมเป็นหูกระเป๋าถ้าเราเจอสีน้ำตาลเราใช้สีน้ำตาลเป็นหูกระเป๋านะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับผม เป็นอย่างไรบ้างนักเรียนนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะทำชิ้นงานอันนี้ให้สำเร็จนะครับ ความยากง่ายไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ เราอยู่ที่การฝึกทักษะนะครับ ใครที่ไม่ทันกลับย้อนกลับไปดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่1ทำตัวกระเป๋าทำก้นกระเป๋าทำการลดนะครับ ขอบกระเป๋าและก็หูกระเป๋านะครับ ก็ฝากให้นะครับสำหรับคนใหม่ๆนะครับ ได้ซ้อมบ่อยๆนะครับ ย้อนกลับไปกลับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากช่องให้กับพวกเราได้ติดตามนะครับ กับครูทุกๆ episode นะครับก็คือที่ช่องนะครับ YouTube นะครับ ชื่อเรื่องทุกคนต้องจำได้นะครับแค่You can do it คุณทำได้กับผู้ชายสายถัก อันนี้ฝากไว้เลยนะครับ หรือสำหรับท่านใดนะครับ ร้านไหนที่สนใจนะครับ จะลงสปอตโฆษณาหรือจะนำตัว Product นำไหมมาให้ครูนะครับ ในการที่เราจะคิดงานออกมานะครับ เพราะว่าเริ่มมีหลายๆคนนักเรียนหลายๆคนอยากจะได้ไหมหรืออุปกรณ์ในการถักนะครับ เพราะว่าตัวครูอย่างที่บอกว่าครูไม่ได้จำหน่ายนะครับ แต่ครูนำเรื่องราวความรู้มาถ่ายทอดให้กับพวกเรานะครับ ใครสนใจตรงนี้ก็ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนะครับ หรือว่าตาม Facebook ที่ครูจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ และอย่าลืมนะครับ episode ถัดไปคือการทำซับในของตัวกระเป๋าแบบขั้นพื้นฐานก่อนที่จะทำอะไรยากๆต่อไปในภายภาคหน้านะครับ รับรองนะครับ ทุกเทปครูทำมาให้พวกเราได้ทำชิ้นงานจนได้และสนุกสนานในการที่เราจะทำงานฝีมือทุกอย่างนะครับ ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ฝากไว้นะครับ You can do it คุณทำได้กับผู้ชายสายถัก คุณทำได้กับผู้ชายสายถัก และเคล็ดไม่ลับให้คุณสร้างสรรค์อย่างง่ายๆ